สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายของพี่ติ๋วนะคะ วันนี้พี่ติ๋วจะพามาทำแหนมคลุก นะคะ ส่วนผสมมีอะไรมั่งมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมแหนมคลุกก็จะมีพริกแกง ใบ มะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวขูด มีแหนม มีไข่ มีพริกจะทอด หนังหมู หอมซอย ขิงซอย ขาดไม่ได้ก็คือข้าวนะคะ แล้วก็จะมีแป้งสำหรับเอาไว้คลุกเวลาทอดนะคะ มาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ พริกแกงค่ะ เกลือค่ะ เกลือนิดนึง ไข่ค่ะ เอา อันหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดการทำ บี้บี้ก่อนค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนะคะ มะพร้าวค่ะ ข้าวเยอะเราก็จะใส่ไข่ไปสองฟอง ทีนี้ข้าวค่ะ เราจะแบ่งไว้นิดนึง เพราะว่าลูกเขย คุณลูกเขยไม่กินเผ็ดค่ะ โอเคค่ะ แล้วมาคลุกกันเลยค่ะ ใส่ไปหมดเหอะ มันคงไม่เผ็ดหรอกพริกแกงนี่ เอาใบมะกรูดใส่ไปให้หมด หอมมากค่ะ นี่ค่ะ เหนียวเริ่มเหนียวแล้วค่ะ เห็นไหม หอมมาก แล้วเราก็จะมาปั้นค่ะ เห็นไหมคะ เราไม่ใส่พริกแกงเยอะ เพราะว่า อาจ โทมัสอาจจะกินไม่ได้ นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะทำการทอดมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราปั้นเรียบร้อยเราก็จะมาดูเราจะทอดแบบไหนอันนี้มันติดกันแล้วใช่ไหมคะบางสูตรเขาก็จะเอาแป้งแป้งข้าวเจ้าผสมน้ำแต่พี่ติ๋วจะเอาแป้ง คือพี่ติ๋วไม่มีแป้งข้าวเจ้าพี่ติ๋วใช้แป้งที่ทำขนมปังอะค่ะ แป้งขาวแป้งสาลี่ค่ะคลุกเลยค่ะไม่ต้องผสมน้ำนะคะเอาลงไปคลุกคลุกแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ ก็จะออกมาแบบนี้หน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็หย่อนลงไปเลยค่ะ นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราก็เก็บไปค่ะ ใจเย็นๆทอดไปเรื่อยๆค่ะนะคะ บางสูตรก็จะใช้น้ำ แป้งข้าวเจ้าผสมน้ำนะคะ แต่พี่ติ๋วใช้แป้งขนมปังคลุกเลยค่ะ แล้วมันก็จะออกมาสวยเห็นไหมคะ เราก็หรี่ไฟนิดนึงค่ะให้มันเหลืองข้างในมันจะได้สุก กรอบนะคะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะตักขึ้นมาพักเอาไว้นะคะแล้วก็จะทำการยำไม่ใช่ยำค่ะคลุก ตักขึ้นมา เอาไว้ ให้มันเย็นแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีคลุกแหนมนะคะ เราก็จะมาทอดพริกต่อเลยนะคะพริก ทอดพริกต่อเลย ระหว่างที่รอพริกค่ะ นี่ค่ะแหนมที่เราทำคลุกกับพริกแกงแล้วก็มาทอดนะคะสูตรง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลุกแหนมข้าวคลุกแหนมวิธีทำแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วค่ะพริกทอดวางไว้ใกล้ๆกัน นะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ มาค่ะมาวิธีทำคลุกแหนมกันนะคะ นี่คือแหนมที่พี่ติ๋วทำเอาไว้เนาะพี่ติ๋วก็จะบี้ลงไปเลยค่ะเอาไปสองอันก่อนเนาะ สองอันก่อนจัดการบี้ก่อนค่ะ ฉีก แล้วก็ข้าว ข้าวที่เราทอดนะคะ เห็นไหม เราก็จัดการบี้สักสามวัน นะคะเนาะ สามวันก่อน ยังร้อนๆอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมา อืม หอมมาก ใส่ขิงค่ะ ขิงซอยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวเราต้องชิมข้าวก่อนด้วยนะ เพราะพริกแกงแล้วก็เกลือ อืม เติมน้ำปลาลงไปหน่อยค่ะ มะนาว มะนาวลงไปค่ะ บีบ นี่ค่ะ น้ำตาลนิดนึง คลุกค่ะ ใส่พริกลงไปสักสองเม็ด เดี๋ยวเราก็กินกลับค่ะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดไป เดี๋ยวชากินไม่ได้ ชิมค่ะ อืม เปรี้ยวนิดนึง ไม่เป็นไร เติมหนังหมูลงไปนิดนึงค่ะ นะคะ นี่คือแหนมคลุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่จานสวยๆนะคะ เพื่อถ่ายรูป อู้ลืมใส่พริก เอ้ย ลืมใส่ผักไม่เป็นไร โรยหน้าเอาเนาะ โรยหอมไปอีกนิดนึง ค่ะ พริกค่ะ พริกทอด นี่ค่ะ หน้าตา แหนมคลุกพี่ติ๋วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือหน้าตาแหนมคลุกของพี่ติ๋วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามพี่ติ๋ว เพื่อจะได้มีเมนูอะไรดีๆออกมาให้กันดูอีกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ